ดอกเบี้ยกู้ยืม MLR MOR MRR คืออะไร ช่วงนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง เราก็จะเห็นข่าวธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยออกมาปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ MLR MOR หรือ MRR ลง บางคนก็สงสัยว่าและอัตราดอกเบี้ยเหล่านี้มันคืออะไร ถ้าใครสงสัยสนใจมาติดตามคลิปนี้กันค่ะ ขอฝากช่อง YouTube Channel ดร.ตุ้ยด้วยนะคะ ก็จะนำวิดีโอต่างๆของทางเพจเนี่ยที่พูดคุยเรื่องหุ้นกองทุนรวมแล้วก็ภาษีเนี่ยมารวบรวมไว้ในช่อง Channel นี้นะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ก่อนที่จะเล่าถึงดอกเบี้ยพวก M ต่างๆเนี่ยมารู้จักกันก่อนค่ะว่าอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อที่ธนาคารคิดอยู่เนี่ยจะมีอยู่ 2 รูปแบบหลักนะคะ แบบแรกนะคะคืออัตราดอกเบี้ยแบบคงที่หรือที่เรียกว่า fixed rate เป็นอัตราดอกเบี้ยที่กำหนดไว้คงที่อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงตลอดอายุสัญญานั้นเลย หรือจะเป็นช่วงหนึ่งของอายุสัญญาตามที่ตกลงกันไว้ นะคะ เช่น อัตราดอกเบี้ยกู้ซื้อบ้าน อัตราคงที่ 4.5% ที่ 3 ปีแรก หลังจากนั้นเนี่ยก็ปรับเป็นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแบบลอยตัวตาม MRR ดังนั้นเนี่ยถ้าเรายอมรับในอัตราดอกเบี้ยนี้แล้วก็กู้ยืมเงินซื้อบ้านกับธนาคารนี้ก็จะได้ดอกเบี้ยในช่วง 3 ปีแรกเนี่ยก็จะเสียดอกเบี้ยด้วยอัตราคงที่ 4.5% ต่อปีนั่นเอง แบบที่ 2 นะคะ คืออัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัว หรือที่เราเรียกว่า floating rate นะคะ อัตราดอกเบี้ยเนี้ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละช่วงเวลา โดยธนาคารแต่ละแห่งเนี่ยก็จะประกาศอัตราดอกเบี้ยออกมาว่าอัตราดอกเบี้ยเงินให้สินเชื่อนั้นเนี่ยตอนนี้อยู่เท่าไหร่ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยลักษณะนี้ก็จะขึ้นกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศด้วยนะคะ อัตราดอกเบี้ยตระกูล M เหล่านี้ MLR MOR MRR เนี่ยหลายคนเนี่ยเคยได้ยินหรืออาจจะมีประสบการณ์โดยตรงที่ได้อัตราดอกเบี้ยนั้นๆจากธนาคารเวลาที่เราไปกู้ยืมเงิน ซึ่งอัตราดอกเบี้ยเหล่านี้ตระกูล M เหล่านี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงได้นะคะ โดยธนาคารแต่ละแห่งเนี่ยก็จะประกาศว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยเงินให้สินเชื่อตระกูล M เหล่านี้อยู่ที่เท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเรามาค่อยๆรู้จักแต่ละตัวกันค่ะ MLR หรือ Minimal Loan Rate เป็นอัตราดอกเบี้ยที่เรียกเก็บจากลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีนะคะ มีประวัติการเงินที่ดีหรือมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เป็นสินเชื่อระยะยาวที่มีกำหนดอายุชัดเจนนะคะ อย่างเช่น สินเชื่อเพื่อการประกอบธุรกิจต่างๆ ต่อมารู้จักตัวที่ 2 กันค่ะ MOR หรือ Minimal Overdraft Rate หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่าบัญชี OD หรือว่า Overdraft เนี่ยก็คือการเบิกเงินเกินบัญชีนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการคิดดอกเบี้ย ลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น MOR เป็นดอกเบี้ยที่เรียกเก็บจากลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีที่เบิกเงินเกินบัญชีนั่นเอง ส่วนตัวที่3เนี่ยรายย่อยอย่างเราๆเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยที่สุดก็คือเป็น MRR หรือ Minimal Retail Rate เป็นอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารเนี่ยเรียกเก็บจากลูกค้ารายย่อยทั่วไปนั่นเองนะคะ อย่างเช่นพวกสินเชื่อบุคคล สินเชื่อกู้ซื้อบ้าน เพราะฉะนั้นรายย่อยอย่างเราๆเนี่ยก็มักจะได้ดอกเบี้ยอันนี้ อัตราดอกเบี้ยอันนี้นะคะ โดยอัตราดอกเบี้ยแบบ MLR ที่ให้ลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีพวกประกอบธุรกิจต่างๆเนี่ยก็จะมีอัตราดอกเบี้ยต่ำสุดนะคะ ถ้าในเทียบระหว่างตระกูล M ด้วยกัน 3 อันนี้รองลงมาก็จะเป็น MOR และถัดมาสุดท้ายก็คือเรื่องของ MRR ก็จะมีอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าอีก 2 ตัวที่กล่าวไป ธนาคารแต่ละแห่งเนี่ยจะมีอัตราดอกเบี้ย MLR MOR MRR ที่ไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับต้นทุนของธนาคารและค่าใช้จ่ายของธนาคารนั้นๆ แต่เขาก็จะมีประกาศไว้อย่างชัดเจนค่ะ ว่าของธนาคารเขาเนี่ยให้อัตราเงินให้สินเชื่อเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ลูกค้าแต่ละคนที่เดินเข้าไปขอสินเชื่อจากธนาคาร แม้ว่าอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันด้วยซ้ำก็อาจจะไม่ได้ดอกเบี้ยอัตราเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับหลายอย่างที่ธนาคารเขาจะพิจารณาอีกที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักทรัพย์ที่นำมาค้ำประกัน ประวัติการจ่ายหนี้เดิม รายได้ ภาระหนี้สิน และดอกเบี้ยสินเชื่อแก่ลูกค้าแต่ละรายเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะที่เราเขียนต่อว่าเป็นบวกลบจาก MLR MOR หรือ MRR ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะรู้ว่าตกลงเนี่ยเราจะไปกู้ธนาคารเนี่ยอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อเนี่ยตกลงอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยเบื้องต้นก็สามารถดูได้จาก MLR MOR และ MRR ที่ธนาคารแต่ละแห่งเนี่ยก็จะประกาศไว้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงต้องเข้าไปคุยกับที่ธนาคารอีกทีนึง เพราะอย่างที่บอกค่ะ บางคนอาจจะได้เป็น MLR -1 บางคนอาจจะได้เป็น MLR -1.75% อย่างนี้ก็ได้นะคะ และรายย่อยหลังเราเนี่ยไปกู้ก็จะได้ลักษณะดอกเบี้ยของ MRR นะคะ Minimal Retail Rate แต่เราก็อาจจะมีสิทธิ์ที่ธนาคารเนี่ยจะให้สินอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อแบบ MLR แก่เราก็ได้นะคะ ถ้าเรามีประวัติดี มีเครดิตดี แล้วก็เป็นการกู้ยืมระยะยาวที่มีกำหนดเวลาแน่นอน อัตราดอกเบี้ยสินเชื่อกู้ซื้อบ้านเนี่ยบางธนาคารเนี่ยจะทำอัตราดอกเบี้ยออกมาต่างหากเลยนะคะจะไม่ใช้เป็น MLR หรือ MRR ลบเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจะเป็นสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยหรือสินเชื่อเพื่อการเคหะนะคะจะแยกลักษณะสินเชื่อออกมา ถ้าจะดูว่า MLR MOR หรือ MRR ของแต่ละธนาคารตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยเจเจก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารแต่ละแห่งได้นะคะหรือสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะอยู่ในหัวข้อเรื่องอัตราดอกเบี้ยเงินให้สินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ค่ะ ขอฝากผลงานของทางเพจด้วยนะคะถ้าใครสนใจลงทุนหุ้น เกี่ยวกับการลงทุนหุ้นแนวพื้นฐานการอ่านงบการเงินการคัดเลือกหุ้นการประเมินมูลค่าหุ้นนะคะก็ฝากคอร์สออนไลน์ I-INVESTOR นะคะที่ทำร่วมกับ Skill Lane สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ Skill Lane แล้วก็ค้นหา I-INVESTOR นะคะหรือ search จาก Google ก็จะขึ้นใน การค้นหาของ Google นะคะ คีย์ I แล้วก็ขีดแล้วก็ Investor ค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ